เพราะผีชอบมาตีหนึ่ง
น่ะ มันสงบไปยังไงมันดังเสียงน้อยมันดังมันดังทียิบมันดังมันดังแรง
เออ
พอมันสงบมันสงบมันก็ดังมันดัง พอตอนนี้มันแตกพอมันพอสงบมันแตกปุ้มมันแตกในใจในใจมันแตกปุ้มมาคือ มันแตกดังดังแต่เรารู้คนเดียว
อ่า
แต่คนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง
ครับครับ
อ่าอืม
มันแตกอยู่ในใจเรา
มันแตกอยู่ในใจ
ดัง
มันแตกกันตุ้งแตกดังดังแตกมันระเบิด
มันมันคืออาการอะไรครับหลวงปู่
เออ
มัน
คือมันแตกดับ อืม อ่าคือมันแตกดับแตกดับมันจะแตกทีเดียว มันจะรู้ทีเดียว มันแตกแตกตุ้ง มันก็ เฮ้ย อ่าเราก็แลดูมันก็มันก็แตกดับได้มันก็ มันก็ดูได้มันก็ดูได้มันก็มันก็ดูทางใน
อืม
รู้ทางในก็มันแตกดับ มันที่ก้อนได้ก้อนได้ก้อนขัน ที่มันรวมมันมันได้แตกมันก็จุยกันมันจะห้าอ่าเป็นห้าเซน มันจะถี่จะห่างกันอย่างนี้
อืมอืม
มันไม่ได้อย่างนี้
ครับครับ
มันจะแตกกันจะแตกกันแตกเปื้อ มันก็แตกมันจะแตกกันดัง
อืม
มันกระทบกันเหมือนมันใส่กำไรกระทบกัน
ครับครับครับ
แต่มันดังกว่านั้น
อืม
แต่มันดังจะโพสในเรา
มันดังเหมือนพลุแตกไหมหลวงปู่
มันดังดังกินดังกินตกตกใจน่ะ
อืม
อืม อืมดังกินกวนน่ะ
ครับครับ
อ่า แต่คนอื่นเขาไม่ได้ยิน
ได้ยินแต่เรา
ได้ยินแต่เรา อืม อืม
แรกๆที่